ครับวันนี้สวัสดีครับ โค้ช มาโนชทุเรียนนะครับ ก็มาเจอกันที่แปลงเจลาตีพี่เสน่ห์สุวรรณโชตินะครับ ทุเรียนหกปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าต้นนะครับ เอาไว้ผลผลิตในปีที่สามเนี่ยนะครับ ฉีดสารเมื่อวันที่หนึ่งตุลาวันนี้วันที่สี่พฤศจิกาหกห้านะครับ การในในที่ว่าที่เริ่มแล้งนะเราเริ่มกัดน้ำกักน้ำมาเลยนะครับ แล้วใบพร้อมอากาศพร้อมเขาก็เป็นตาปูตาปลาที่ว่ามันเริ่ม พัฒนาการนะครับ เราก็สะสมอาหารไว้หกรอบ นะครับ อันนี้อยู่ในระยะที่สาม ก็คือเหยียดตีนหนูแต่ยังไม่เต็มนะครับ มาดูการพัฒนาครับ เราให้น้ำนอกทรงพุ่มแล้วนะครับสี่สิบนาทีวันเนี้ย ครั้งที่แล้วอ่ะ นะให้สามสิบนาทีเว้นหนึ่งวันเพราะว่าอากาศทางเนี้ยมันลมแรงนะครับ ลมเริ่มแรงอากาศร้อนนะครับนำพาความชื้นในผิวดินออกไปหมดนะครับ สังเกตดูเนี่ยว่าทำไมเขาต้องรักษาความชื้นในโคนทุเรียนนะครับเพื่อให้ดอกพัฒนา เข้าโคนกิ่งใช่ไหมแล้วก็ ยืด อันไหนที่มันพัฒนาก็คือมันจะฝ่อไปเองนะครับ เขาจะฝ่อไปเอง มันเหมือนเห็ดอ่ะ ก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะครับ ลองดูครับ มันมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นแล้วนะครับ เกษตรกรก็พอใจแล้วนะครับ เขาพอใจแล้ว แล้วเขาก็ส่งน้ำ ให้ออกนอกทรงพุ่มเขาจะทำใบอ่อนพร้อมดอก เพื่อให้พ้นวิกฤตที่ว่า ดอกบานหางแย้ลูกเท่าไข่ไก่เนี่ยมันจะเป็นช่วงวิกฤตที่ว่าทุเรียนน่ะเขารักใบเขาไม่รักลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ของเรากัน